ครับวันนี้เรามาดูการเปลี่ยนจอมือถือ Samsung J8 กันนะครับ ตัวนี้ อาการจอแตกนะครับ ลูกค้าที่อยู่ในเฟซเนาะแล้วก็เพื่อนที่อยู่ใน YouTube นะครับ ดูแล้วก็ส่งมาซ่อมด้วยกันนะครับ ตัวนี้อาการจอแตกนะครับ จอที่เราสามารถสั่งมาเปลี่ยนได้จะมีอยู่ 2 เวอร์ชันหรือ 2 รุ่นนะ คือจอแบบเกรด 3A ธรรมดานะครับ ก็คือจอเทียบธรรมดา กับจอ OLED นะครับ ตัวนี้ที่สั่งมาเป็นจอ OLED นะครับ ที่ลูกค้าเลือกมานะ เลือกว่าเอาจอ OLED ผมก็เลยสั่งจอมาให้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเปลี่ยนกันครับทีนี้ ขั้นแรกก็งัดจอเก่าขึ้นมานะครับ ที่ดูนี่เครื่องนี้เคยเปลี่ยนจอมาแล้วนะครับ แต่จอตัวเก่าเนี่ยเป็นจอธรรมดานะครับ แต่จอตัวใหม่ที่เราสั่งมาเนี่ยครับ ลักษณะจอ OLED จะเป็นลักษณะแบบนี้ จะบางมากนะครับ แล้วก็สีนี่จะสดสวยเลยทีเดียวนะครับ จอบางเฉียบเลย ดังนั้นเวลาท่านประกอบเนี่ยจะต้องระมัดระวังนะครับ ถ้าพลาดมานี่ก็คือเงินราคาจอนี่หายไปเลยนะครับ เนี่ยในขั้นตอนที่เราเอาออกจากถุงประมาณพวกนี้นะครับ บางทีเขาอาจจะติดกาว นะครับ ติด เทปใสมาเนี่ยต้องระวัง นะครับ ถ้าท่านสั่งมาเปลี่ยนเอง นะครับ ทีนี้เวลาที่เราจะเปลี่ยนเราจะต้องทำการทดสอบจอก่อนนะครับ เพราะว่าจอนี่จะมีประกัน test นะ ประกัน test ก็คือเราจะต้องไม่ลอกสติกเกอร์ลอกฟอยล์ประกันออกนะครับ ไม่งั้นประกันหายทันที ไม่สามารถเปลี่ยนตัวใหม่ได้ ก็ใส่แพรจอลงไป ปกติแพรจอนี่จะมีตัวดำๆครอบนะครับ แต่ตัวนี้ไม่มีมาด้วยนะครับ แสดงว่า ช่างคนเก่าไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่าถอดออกมาก็ไม่มีแล้ว การทดสอบจอนะครับ ดูสีของจอนะ ดูว่าการทำงานของทัชสกรีนโอเคไหม นะครับ เพราะว่าจอเนี่ย ในก่อนที่เราจะลงกาวก่อนที่เราจะติดสติกเกอร์เนี่ย มันจะมีประกันอยู่ โอเค ตอนนี้รอสักครู่นะครับ ตัวนี้จะเห็นว่าผมพยายามให้ท่าน test ก่อนนะ เพราะว่าอะไร ถ้ามันพลาดมาเนี่ยก็คือท่านจะเสียเงินทิ้งเลยนะครับ ถ้าจอมีปัญหา ดังนั้นต้อง test จอให้ดีที่สุดนะครับ ตอนนี้รอสักครู่นะครับ ขึ้นมาแล้ว เห็นไหม จะเห็นว่าสีสดเลยทีเดียวนะครับ โอเค ทีนี้เราจะลองทดสอบการทำงานของจอนะครับ ว่าจอทำงานโอเคไหม เห็นไหม นะครับ สีสันสวยงามเลย จอสว่าง เหมือนกับจอที่มาพร้อมกับตัวเครื่องเลยนะครับ นี่คือลักษณะจอของจอ OLED นะครับ ดังนั้นถ้าท่านจะสั่งจอมาเปลี่ยนเอง ผมแนะนำให้ท่านสั่งแบบนี้เลยนะครับ ถ้าสั่งจอเทียบมานะครับ มันจะสีไม่สดไม่สวยเหมือนกับตัวเนี้ย นะครับ โอเค หลังจากเราทดสอบว่าการทำงานโอเคแล้ว ต่อไปเราจะทำการลงกาวนะครับ ที่ขอบจอ แล้วก็วางจอทีนี้ ก็ยกจอตัวเก่า จอตัวนี้ออกก่อนนะครับ ทีนี้เรามาดูการลงกาวครับ จอตัวที่สั่งมาเนี่ยเป็นจอ OLED ด้านหลังจะ มีกาวติดมาด้วยแล้วนะครับแต่ว่าเราจะต้องลงกาวที่ขอบนะครับเนี่ยเวลาเราออกจะเป็นลักษณะแบบนี้เลยเห็นไหมเนี่ยครับคือลักษณะจอ OLED นะครับ โอเคต้องระมัดระวังหน่อยนะเพราะว่าจอมันบางมากๆนะครับรุ่นนี้ โอเคเดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวขอลอกตัวนี้ออกก่อน เนี่ยนะครับจะเห็นว่าจอนี่บางเฉียบเลย โอเคต่อมาเรามาดูการลงกาวครับ กาวที่ใช้ตัวนี้เป็นกาวดำนะครับ T7000 นะ บางท่านถามว่าเอากาวตาช้างได้ไหมหรือกาวอย่างอื่นได้ไหม กาวพวกนี้เป็นกาวติดสำหรับจอโทรศัพท์โดยเฉพาะนะครับท่านสามารถหาซื้อได้ตามแอปสั่งของก็ได้นะครับ พิมพ์คำว่า T7000 ลงไปนะครับ T7000 จะเป็นกาวดำนะครับ ส่วน T8000 จะเป็นกาวใส กาวใสก็ใช้สำหรับพวกมือถือ จอสีขาวประมาณนั้นนะครับ แต่การใช้กาวสีดำตัวนี้จะดีตรงที่ว่ามันจะป้องกัน แสงลอดด้วยนะครับสำหรับถ้าท่านไหนสั่งจอที่เป็นจอแบบจอธรรมดาจอหนามานะครับ ถ้าไม่ใช่จอ OLED แบบนี้นะครับจอมันจะหนากว่านี้ แล้วก็สีสันจะไม่สดแบบนี้นะครับ ซึ่งกาวตัวนี้ก็จะช่วยอีกตัวหนึ่งก็คือป้องกันไม่ให้แสงมันลอดออกมานะครับ โอเคหลังจากเราวางกาวเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปเราจะมาวาง จอลงทีนี้นะครับ โอเคตรงสายแพรตรงนี้จะใส่ยากหน่อยนะถ้าท่าน ทำเองนะครับเพราะมันต้องหาล็อกให้ได้ เสร็จเรียบร้อยก็วางลงนะครับดูตำแหน่งนะครับเลื่อนให้จอเนี่ยมันเข้าตำแหน่งจากนั้นค่อยๆรีดครับ ค่อยๆรีดขอบจอ เสร็จเรียบร้อยเอาหนังยางรัดนะครับเอาหนังยางรัด โอเคเดี๋ยวเราทดสอบจอก่อน เพราะว่าตอนนี้กาวยังไม่แห้งไงถ้าใส่สายแพรไม่แน่นนี่จอไม่ขึ้นนี่ก็ยังพอยกได้นะครับ แต่ถ้ากาวแห้งแล้วนี่งัดจอแตกอย่างเดียวนะได้ทิ้งเลยนะครับ ที่ท่านเห็นเหมือนกับเป็นเงาที่จออันนี้เงาหลังคานะครับ มันสะท้อน โอเค ตอนนี้เราก็เอาหนังยางรัดทิ้งไว้แบบนี้นะครับประมาณสัก20นาทีนะอย่างต่ำนะแนะนำเพราะว่าอะไร จอตัวนี้มันบางนะครับ จอตัวนี้มันบาง เนี่ยในช่วงที่เรารัดยางเราก็ลองทดสอบได้นะครับ ทดสอบได้แต่ว่ามันจะยากหน่อยเพราะว่าหนังยางมันรัดอยู่ อ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะปล่อยทิ้งไว้จนกระทั่งมันให้มันแห้งนะประมาณสัก20นาที ผ่านไป20นาทีนะครับเรามาทดสอบจอก็ สวยงามนะครับโอเคครับเอาไว้แค่นี้แล้วพบกันใหม่ครับขอบคุณครับ